สวัสดีครับเที่ยวไปเรื่อยเปื่อยอีกแล้วครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาตั้งใจว่าจะมาดูช้างหน่อยนะครับที่วังช้างหรือว่าเพนียดนั่นเองนะครับ นี่ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับมาถึงก็เจอช้างเลยนะครับนี่ กำลังบริการนักท่องเที่ยวอยู่เลยนะครับ ตอนนี้ช้างที่เห็นนะครับมีอยู่ 3-4 เชือกนะครับ จุดตรงนี้น่าจะเป็นจุด ถ่ายรูปของนักท่องเที่ยวเช่นเดียวกันนะครับนี่ครับ ด้านหน้าก็คือพระปรางวัดพระรามนะครับ มีบึงพระรามอยู่ด้านหน้าด้วย อากาศเย็นสบายดีจังเลยนะครับท่านผู้ชม มีนักท่องเที่ยว ก็มีการโบกไม้โบกมือให้กับ ผมด้วยนะครับ <laughs> ดีจังเลยครับท่านผู้ชม วันนี้ มาไม่เสียเที่ยวจริงๆมาถึงก็เห็นช้างเยอะแยะไปหมดเลยครับ ช้างนี่ก็เป็น อะไรล่ะของคู่บ้านคู่เมืองของ เมืองไทยแล้วก็พระนครศรีอยุธยาด้วยนะครับ มีนักท่องเที่ยวนั่งกัน ไม่แน่ใจว่าไปไหนกันมานะครับ ขนาดรถยังต้องหลบให้เลยนะครับ เนี่ยช้างมาอีกแล้ว สวยงามนะครับช้างไทย ในอดีตก็เป็น นักรบนะครับ ในปัจจุบันก็เป็นนักรบเช่นเดียวกันนะครับ นี่น่าจะ เป็นช้างเผือกหรือเปล่าไม่แน่ใจ หรือว่า <laughs> มีสีดำปนๆด้วย ครับระหว่างรถกับช้างก็แบ่งกันใช้ถนนนะครับ ดูดีครับดูดี นี่นะครับวังช้างอยุธยาแลเพนียด วันนี้ก็ตั้งใจมาที่นี่นะครับ มาดูช้าง มาแล้วมาแล้วตอนนี้อยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่าข้างในเขาห้ามเข้านะครับ ก็ขอถ่ายตรงนี้แล้วกันนะครับ ช้างก็มีหลายเชือกนะครับ รอบริการนักท่องเที่ยว นี่นะครับส่วนค่าบริการนี่เท่าไหร่ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชม ลองสอบถามกันได้นะครับ นี่นะครับวังช้างแลเพนียด นั่นตรงนี้มีช้างเล่นน้ำด้วยนะครับท่านผู้ชม สงสัยจะร้อนนะครับ ก็เอาไว้คลายร้อนสำหรับ <laughs> น้องช้างนะครับน่า ถ้ามีนักท่องเที่ยวอยู่ข้างบนก็คงจะเปียกนะครับแต่ว่าตรงนั้นก็เป็นควานช้างครับ นี่ก็ อะไรล่ะกำลังจะ ออกไปให้บริการนักท่องเที่ยวอีกแล้วนะครับไม่แน่ใจว่าเดินไปถึงไหน แต่ว่า สง่างามสวยงาม ไม่ขาดระยะเลยนะครับ นี่นะครับ จุดที่ ช้างบางตัวก็รอคิวให้บริการนี่นะครับตรงนี้ทางขึ้นช้างเห็นไหมครับไกลๆอะครับ ตอนนี้ก็ออกมาจากวังช้างแล้วครับมาเดินดูช้าง แถวแถวถนนกันก่อนนะครับเนี่ยตอนนี้มี3เชือก แน่ ข้างหน้าก็เป็นพระปรางวัดพระรามนะครับ เดี๋ยวเดินตามช้างไปเรื่อยๆนะครับว่าไปถึงไหน ท่านผู้ชมก็มาเที่ยวได้นะครับแล้วก็มานั่งช้างได้ ส่วนผมขอบายบายนะผม ไม่กล้าขึ้นเพราะว่าขึ้นไปแล้วมันโยกเยกโยกเยกครับ โอ้นี่ ช้างสวนกันนะครับเนี่ย ทางขวามือก็เป็นเส้นทางของช้าง ตรงซ้ายมือก็เป็นเส้นทางของรถยนต์นะครับ นี่นะครับสวยงามนะครับมองไกลๆมีต้นไม้เขียวขจีมีสระน้ำนะครับ แล้วก็แบล็กกราวด้านหลังก็ จะเป็นพระปราง วัดพระรามนะครับ โอ้ตรงนี้นักท่องเที่ยวก็สามารถถ่ายรูปเก็บภาพสวยๆเป็นที่ระลึกกลับไปบ้านของท่านได้นะครับ ทางยุโรปหรือว่าทางเอเชียบางประเทศเนี่ยเขาไม่มีช้างนะครับ มีเฉพาะเมืองไทยเท่านั้น ซึ่งสมัยก่อนเนี่ย ชาวยุโรปคิดว่าเมืองไทยยังไม่เจริญนะครับ เดินทางโดย <laughs> ใช้ช้างเป็นพาหนะ ต้องมาดูให้เห็นกับตานะครับท่าน ชาวยุโรปทั้งหลายมาเลย เมืองไทยมีช้างบริการ ทางด้านการท่องเที่ยวเท่านั้นนะครับ การใช้รถใช้ถนนเรามีรถยนต์แล้วนะครับ โอ้นี่สวยงามครับ สามเชือกเดินสวนกันเลย ตอนนี้อากาศกำลังดีนะครับเย็นสบายร้อนนิดๆนะครับถ่ายภาพก็จะสวยงามครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ตรงนี้นานพอสมควรแล้วนะครับเพื่อจะดูช้าง เดินไปเดินมา บนถนนรวมกับการใช้รถใช้ถนน คนขับรถก็ชะลอความเร็วนะครับ แบ่งๆกับช้างนะครับ บนหลังช้างก็มีร่มเหมือนร่ม ในพิธีการของเรานะครับ แล้วก็มีผ้าคลุมสี เหลืองสีส้ม นี่นะครับโอ้ อันนี้เดินไปเป็นคู่เลยนะครับ <laughs> สงสัยจะเป็นเพื่อนกันหรือว่าช้างกำลังจีบกันไม่แน่ใจ นี่โหมาเต็มเลยนะครับช้าง อันนี้ประมาณ5เชือกเลยกันครับอยู่ข้างถนน สวยงามครับท่านผู้ชมมาเที่ยวจังหวัดพระนครศรีอยุธยากันได้นะครับ มีโอกาสก็นั่งช้างสักครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเป็นประสบการณ์ สำหรับการชมช้าง EP นี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับท่านผู้ชม วันนี้ตั้งใจมาดูช้างก็เก็บภาพสวยๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับอย่าลืมติดตาม EP ต่อไปนะครับว่าผมจะไปที่ไหนอีก